สวัสดีค่ะ วันนี้ผู้อ่านจะมาทำคลิป Random ในหัวข้อความรัก ไพ่ที่ได้มาใช้วันนี้นะคะมีสองสำรับ ชุดแรกเป็นไพ่แสงสุข ชุดที่สองเป็นไพ่ Love Message of Love Love of Message ค่ะ คลิป Random เป็นคลิปที่เป็นพลังงานรวม ไม่ใช่เป็นพลังงานของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ถ้าท่านที่เข้ามาชม บางครั้งการเปิดไพ่อาจจะตรงกับท่าน หรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าท่านชมแล้วรู้สึกไม่ใช่ไม่สบายใจรู้สึกอึดอัดก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้นะคะ ส่วนท่านที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือคิดว่าใช่ ท่านก็สามารถชมต่อจนจบแล้วก็อยู่จะได้อยู่เป็นเพื่อนของผู้อ่านคลิปนะคะ ช่วงแรกเราจะใช้ไพ่แสนสุขก่อนนะคะ ส่วนไพ่ Love Message เราจะดูในช่วงท้ายๆของคลิปค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตครูครูอาจารย์เทวดาประจำตัวของผู้ที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ สับไพ่ก่อนค่ะ ขออนุญาตครูครูอาจารย์ เทวดาประจำตัวของผู้ที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ จริงได้สับไพ่ไว้บ้างแล้วเหมือนกัน แต่ก็อยากจะสับให้ผู้ที่เข้ามารับชมได้ชมกันก่อนด้วยเหมือนกันนะค่ะ ขออภัยค่ะ มือโดนกล้อง ผู้อ่านได้สับไพ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเปิดหน้าไพ่ให้ท่านชมนะคะ เราจะเปิดห้าใบค่ะ ครบแล้วนะคะ ขอจัดไพ่ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกัน เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะทำพลังงานของความรักนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้มีพลังงานของความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักของท่านในช่วงนี้เป็นความรักที่หยุดนิ่ง ไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้ เพราะว่า กำลังมีปัญหา สถานการณ์ไม่ราบเรียบ เพราะตัวของท่านเอง แต่ก็ยังสามารถประคับประคองดูแลกันต่อไปได้อีกนะคะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็เพราะว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เป็นคนที่ แสดงอำนาจ ใช้คำสั่ง สั่งให้อีกฝ่ายหนึ่งทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ เพื่อให้ตัวเองพอใจ เพราะว่ายังไงคะ ท่านทั้งสองฝ่ายจะมีคนใดคนหนึ่งเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินดี เลยคนที่มีฐานะดีก็เลยใช้คำสั่ง กับคนกับอีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อให้สมปรารถนาให้สมกับใจต้องการของตัวเอง บอก ทุกสิ่งอย่างให้ทำตามที่ตัวเองต้องการ อีกฝ่าย ก็ทำไปโดยที่ ไม่ได้เต็มใจบ้าง หรือทำเพราะรักเขา ก็ยอม เลยมีสถานการณ์ที่อึดอัด นะคะสำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ เราจะไม่มองว่า อีกอีกฝ่ายหนึ่งคืออีกคนหนึ่งเพราะว่าหน้าไพ่ก็คือคนที่เข้ามาชมใช่ไหมคะ ตอนนี้ในความรู้สึกของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็คือ เป็นฝ่ายที่โดนกระทำ เป็นฝ่ายที่โดนอีกฝ่ายหนึ่งชักจูง ใช้คำสั่งเพราะมีเงินมากนะคะจากหน้าไพ่ และบางครั้งก็คือ พูดง่ายๆก็คือทำเพื่อ ผลประโยชน์ จะเป็นผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่แต่ในหน้าไพ่เป็นผลประโยชน์ เกี่ยวกับ ความ พอใจก็ได้ค่ะ เอ่อ ท่านรักอีกฝ่ายหนึ่งมากก็ต้องยอม ยอมเพื่อที่ให้เขารักตอบ หรือบางท่านก็ยอมเพื่อที่จะได้รับค่าตอบแทนเป็นเงิน ก็เลยทำตามที่เขาสั่งเขาต้องการเพื่อให้เขาเกิดความพอใจ ซึ่งฝ่ายตรงข้ามของท่านเขาก็จะทำอยู่เบื้องหลังนะคะ ไม่ได้ออกมาชัก เอ่อ ไม่ได้ออกมา เอ่อ ใช้คำสั่งให้ผู้อื่นผู้ใดทราบ แต่จะแอบทำอยู่เบื้องหลัง ซึ่งไม่มีใครรู้ คนที่รู้ดีที่สุดก็คือคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ ตอนนี้สถานการณ์ความรักของท่าน จากที่หยุดนิ่งมานาน จากที่ยอมให้เขา เอ่อ ใช้คำสั่งมานาน หรือประคับประคองกันมานานแล้ว ในที่สุดท่านก็ทบทวนใช้ความคิดต่างๆ เอามาวิเคราะห์ เอามาพิจารณา โดยแยกมาเป็นข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ เอามาพิจารณาดูว่า เออ ส่วนดี ส่วนไม่ดี มาคิดดูว่า อืม ดีมากกว่า ก็เลย ประคับประคอง แล้วก็จะไปต่อข้างหน้าอยู่นะคะ มองความดี แล้วก็มองด้วยใจยุติธรรม ไม่ใช่มองแต่ด้านเสียของเขา กลับมาทบทวนตัวเองด้วยว่าตัวเองเป็นยังไง ในเมื่อทบทวนแล้ว ตอนนี้ท่านก็พร้อมที่จะก้าวไปด้วยกัน ไปแบบเท่าเทียมกันนะคะ ไม่ใช่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหนือกว่า แล้วเลยทำให้ความรักของท่านตอนนี้ดีขึ้นกว่าเดิม จากเมื่อก่อนที่เป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสั่งให้ทำนู่นทำนี่ แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาโดยการปัจจุบันนี้ก็คือดูแลกัน แล้วก็ประคับประคอง แล้วก็มีสิ่งใดก็ช่วยเหลือกัน แล้วมาพูดคุยมาปรับความเข้าใจกัน ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของ เอ่อ ความรักของท่านที่ดีมีความสุขอยู่นะคะ เป็นความรักที่ดีมีความสุข ถ้าในมุมมองของผู้อ่านไพ่ ก็อยากจะให้ท่าน ถ้าท่านเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ ก็ให้ท่านเปลี่ยนตัวเอง เราไม่ต้องไปเปลี่ยนคนอื่นนะคะ เราเปลี่ยนตัวเอง ถ้าท่านเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ ก็เปลี่ยนมารับฟังคนอื่นบ้าง แล้วก็อย่าใช้อารมณ์ของตัวเอง ตัดสินคนอื่นนะคะ อย่าใช้อารมณ์ของตัวเองตัดสินคนอื่น ฟังคนอื่นพูดบ้าง ไม่ใช่ว่าพูดอยู่คนเดียว พอคนอื่นจะพูด ก็ไม่ให้เขาพูด แล้วอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรับฟังคนอื่นพูดด้วย แล้วก็อย่าเอาแต่ใจ อย่าใช้อารมณ์ แก้ปัญหาด้วยการมาพูดมาคุยกัน มาเอ่อเจรจากันว่าเออฉันชอบอย่างนี้ ฉันไม่ชอบอย่างนี้นะ เธออย่าคราวหลังเธออย่าทำแบบนี้ฉันไม่ชอบ หรือเราไม่ทำอะไรที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ชอบไม่พอใจ แต่มันต้องขึ้นอยู่กับหลักการและเหตุผลด้วยนะคะ ไม่ใช่ใช้อารมณ์ ไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเอง อยากจะได้ในในสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ใช้อารมณ์แล้วก็เอาแต่ใจนะคะ อย่างนี้ความรักมันก็จะไปด้วยกันไม่ได้ อย่างน้อยเอ่อเราควรจะยอมยอมกันนะคะ การที่จะเปลี่ยนคนอื่นมันเป็นสิ่งที่ยาก เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนตัวเองเราดีกว่า แล้วก็ง่ายกว่าด้วยค่ะ จากหน้าไพ่ที่ผู้อ่านได้เปิดมาแล้วก็ดูรวมๆแล้ว ท่านที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นเวลาของความรักที่มีความสุขนะคะ มีความสุขดีอยู่ ถือว่ารวมๆแล้วความรักที่ท่านมาชมคลิปในวันนี้เป็นความรักที่ดีค่ะ เดี๋ยวผู้อ่านขออนุญาตเก็บไพ่แล้วก็จะนำไพ่ Love Message มาให้ผู้ที่เข้ารับชมในวันนี้ ได้ตั้งคำถาม สาม ข้อคิดเอาไว้ในใจนะคะ แล้วก็อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือไม่ว่าจะเป็นท่านใด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่ท่านนับถืออยู่ในตอนนี้ ให้อธิษฐานแล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย บันดาล คำตอบของท่าน ช่วยเฉลยคำตอบให้ท่านจำนวนสามข้อนะคะ เกี่ยวกับความรัก ให้ท่านตั้งคำถามเอาไว้นะคะ เดี๋ยวผู้อ่านจะอ่านไพ่ทีละใบค่ะ มีทั้งหมดสามใบนะคะ แล้วก็สามหัวข้อ ค่ะ ขอใช้ไพ่ใบแรกเลย วันนี้ คำถามแรกที่เพื่อนๆได้คิดไว้ในใจคือ คำตอบคือ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า อย่าลืมที่เคยสัญญากับตัวเอง อืม เคยตั้งใจอะไรไว้ก็ไพ่ได้แนะนำแล้วนะคะ หัวข้อที่สอง อย่าเพิ่ง อ๋อ ขอโทษค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด อย่าเพิ่งตัดสินใจตอนนี้ อืม สุดท้ายค่ะ ไม่ทราบท่านคิดอะไร สองสองหกหก เธอคู่ควร ค่ะ สามข้อที่เพื่อนๆคิดเอาไว้ในใจ วันนี้ไม่ทราบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เฉลยให้กับเพื่อนๆตรงบ้างไหมคะ กับหัวข้อที่ถาม ข้อหนึ่ง คำถามที่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า อย่าลืมที่เคยสัญญา หัวข้อที่สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด อย่าเพิ่งตัดสินใจตอนนี้ สองสองหกหก เธอคู่ควร ค่ะ สำหรับคลิปแรนดอมก็ได้จบลงแล้วนะคะ ผู้อ่านขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผู้อ่านได้อ่านไปแล้ว ผู้ที่เข้ารับฟังรับชมมีความพอใจ มีความชอบ ตรงใจโดนใจก็ขอให้รับสิ่งดีๆเหล่านั้นกลับไปนะคะ ส่วนสิ่งไหนที่ผู้อ่านได้อ่านไปหน้าไพ่ไม่ดี ไม่ตรงไม่โดนไม่ชอบ ก็วางไว้ตรงนี้ไม่ต้องนำเก็บไป แล้วก็อย่านำการเปิดไพ่ ไปตัดสินใจในการใช้ชีวิตประจำวันของเพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆ ให้ผู้ชมคลิปฟังคลิปในวันนี้ ใช้ตัวเองเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆ ไม่ต้องเอาไพ่มาเป็นบรรทัดฐาน ให้ท่านใช้สติ ใช้ความรอบคอบ สิ่งไหนที่เปลี่ยนแปลงได้ก็ให้เปลี่ยนจากตัวเอง ไม่ต้องเปลี่ยนคนอื่น ให้เปลี่ยนจากตัวเองเลยค่ะ รักตัวเองให้เยอะๆ คิดบวกนะคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ